กระทรวงการคลังจ่ายเงินเยียวยาโครงการเราไม่ทิ้งกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง แหล่งข่าวจากสวัสดิการทันข่าว 4.0 และประชาชาติธุรกิจ กระทรวงการคลังเสนอให้ทางรัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบรอบใหม่เหมือนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ดำเนินการไปเมื่อครั้งก่อนแต่รอบนี้ 4,000 บาท 2 เดือน สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังกล่าวว่ามาตรการที่กระทรวงการคลังเสนอให้ทางรัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาประชาชนเราไม่ทิ้งกันรอบใหม่เหมือนกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน ที่ดำเนินการไปครั้งก่อนเนื่องจากปัจจุบันยังมีวงเงินกู้ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจทางกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมเหลืออยู่ราว 200,000 ล้านบาท อย่างไรก็ดีเรื่องนี้ต้องนำเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตัดสินใจ ว่าจะทำหรือไม่ หากจ่ายจะจ่ายที่เท่าไหร่รวมถึงเป็นระยะเวลาเท่าใดทั้งนี้แม้ว่าจะมีเงินอยู่จริงแต่เนื่องจากปัญหายังไม่สิ้นสุดถ้าจ่าย 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนเหมือนครั้งก่อนอาจจะไม่พอแต่ถ้าหากจ่าย ไม่เกิน 4,000 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือนก็น่าจะพอ สำหรับมาตรการเยียวยาครั้งนี้จะมีความยากเนื่องจากเป็นการแบ่งโซนประกาศพื้นที่กระทรวงการคลังจึงเสนอแนวทางให้จ่ายเงินเยียวยาเป็นไปตามพื้นที่ ที่ได้รับผลกระทบจากประกาศของทางรัฐบาลแบ่งเป็นพื้นที่สีแดงสีส้มสีเหลืองโดยแต่ละสีอาจจะได้รับเงินเยียวยาไม่เท่ากัน ซึ่งยอมรับว่ามีความยากในการดำเนินการหลายด้านเช่นกัน ซึ่งต้องขอความร่วมมือจากทางกระทรวงมหาดไทยให้หน่วยงานท้องถิ่นช่วยตรวจสอบเช็คลิสต์ประชาชนที่ได้รับผลกระทบเพื่อรับเงินเยียวยาต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากพื้นที่สีแดงยังเพิ่มเติมต่อเนื่องทำให้การตัดสินใจใช้มาตรการต่างๆค่อนข้างยาก ต้องติดตามข่าวเราไม่ทิ้งกันรอบใหม่กันอย่างต่อเนื่องกันนะครับ หากมีข่าวที่อัปเดตทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งแน่นอนเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube HR Channel กันต่อด้วยนะครับ กดติดตามได้เลย และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ